Aloha everyone สวัสดีครับผมกับผมนายซิลเริ่มอยู่กับเกม War Thunder เกมฟรีที่พวกคุณหาได้ทั้งใน Steam หรือว่าจะใช้ตารางนี้ในการสมัครเกม และก็ดาวน์โหลดเกมนี้ก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงอย่างมากทุกท่านนะผมครับเป็นไงบ้างนะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยนะครับผมไม่ได้มาทำการรีวิวรถถังคันไหนๆหรือเครื่องบินอะไรก็ตามแต่นะครับแต่ว่าทีนี้เนี่ยผมเนี่ยอยากจะทำคลิปหนึ่งในการสอนพวกคุณในการส่งมอบของขวัญให้กับเพื่อนๆของพวกคุณนั่นเองนะครับผมแล้วหลายคนนะครับผมอาจจะยังไม่เคยรู้นะครับว่าเกม War Thunder นะครับผมมันสามารถทำการส่งมอบของขวัญได้ในทางของ Gaijin Store นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรถถังเครื่องบินอะไรประมาณนี้นะครับผมหรือว่าทาง Golden Eagle PVS เขาอะไรประมาณนี้นะครับผมก็สามารถทำการส่งมอบเป็นของขวัญให้กับเพื่อนของพวกคุณได้นะครับแต่เนื่องจากว่าอันนี้ขออนุญาตแยกประเด็นกับไอ้ Gaijin Market นะมาจิ Gaijin Market นี่คืออีกอันนึงมันอันนี้ไม่เกี่ยวกับ Store นะบอกไว้ก่อนทีนี้เราเริ่มต้นจากตรงไหนนะครับเรามาที่กันหน้าเพจนะครับ ของ War Thunder เขาเลยนะครับนั่นคือเพจแบบนี้นะครับผมแปมแปมแผ่โอเคครับผมนี่คือเพจนะครับผมของ War Thunder หรือว่าเราเรียกง่ายๆว่าเป็น Gaijin Store นั่นเองนะครับผมเป็นเพจเว็บค้าโดยตรงของทางฝั่งของ ค่าย Gaijin Entertainment เลยนะครับตามนั้นนะครับไม่ต้องผ่านปาร์ตี้ไหนนะครับผมอาจจะมีเรื่องของค่าธรรมเนียมนิดหน่อยประมาณนี้นะครับทีนี้นะครับผมในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เรียกว่าเป็นเทศกาล Victory Day นะครับมันมักจะมีข้าวของมากมายที่ลดราคาอยู่นะครับเป็นบางชิ้นอะไรประมาณนี้แต่ว่าในคลิปนี้นะครับผมจะทำการสาธิตในการส่งมอบของขวัญนี้ให้กับเพื่อนของผมคนหนึ่งนะครับผมก็ทีนี้ผมเลือกมาเป็นส่งมอบเป็นGE หรือ Golden Eagle ให้กับเพื่อนผมนะครับผมแป๊มๆนะครับมันจะขึ้นหน้าจอแบบนี้ให้นะครับผมทีนี้เนี่ยนะครับพวกคุณจะทำการเลือก สินค้าชิ้นไหนนะครับให้กับเพื่อนพวกคุณก็แล้วแต่พวกคุณคิดว่าผมจะมอบ 25,000 นี่ให้เพื่อนผมหรือเปล่า ผมบอกตัวแล้วว่าไม่ผมเก็บไว้เองดีกว่า <laughs> นะครับผมโอเคครับผมก็ผมจะทำการสาธิตนะครับโดยการมอบGolden Eagle ให้นี้นะครับราคา150 150 Golden Eagle ให้กับเพื่อนผมคนหนึ่งนะครับแล้วก็กดตรงนี้ใหม่ปุ๊บปุ๊บนะครับผม ทีนี้นะครับผมพวกคุณก็จะเห็นแล้วว่ามันมีราคาเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นUS ดอลลาร์แต่ว่า War Thunder เขาน่าจะมีระบบของ ค่าเงินบาทไทยติดมาให้เพื่อเราคำนวณถูกว่ามันต้องมีอะไรบ้างแต่อย่าลืมนะครับว่า 34.99 บาทเนี่ยนะครับผมมันไม่ได้ตรงตัวอย่างนี้เป๊ะๆหรอกเพราะว่าพวกคุณจะต้องอย่าลืมนะครับว่ามันจะมีเรื่องของค่าธรรมเนียมด้วยนะครับผมในหลายๆช่องทางในการชำระเงินโอเคตามนั้นทีนี้นะครับมันจะมีคำว่า buy more add to cart buy add a gift นะครับผมไอ้ buy more นี่คือซื้ออีกซื้อใส่ตัวเรา add to cart ก็คือใส่ตะกร้านะครับรอรวมกัน ซื้อทีเดียวแล้วก็ buy as a gift ที่ผมพูดถึงนะครับซื้อเป็นของขวัญให้ก็กดตรงนี้ไปนะครับผมตึ้งๆนะครับมันจะขึ้นหน้าจอตรงนี้ให้มันเหมือนปกติเลยแต่เพียงแค่ว่ามันจะเพิ่มช่องตรงนี้ขึ้นมาให้นะครับนี่คือช่องที่แบบว่าทำการใส่ชื่อเพื่อนของพวกคุณนะครับแต่ทีนี้นะครับมันมีปัญหาตรงจุดหนึ่งตรงที่ว่าถ้าชื่อของพวกคุณชื่อเพื่อนของพวกคุณนะครับผม สะกดยากหรือแม้ทั้งมันมีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่มีทั้งสัญลักษณ์มี underscore อะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งแน่นอนอยู่แล้วครับว่ามันสามารถที่จะ มันต้องละเอียดขนาดนั้นนะเอาไว้ง่ายนะครับถ้าเพื่อนพวกคุณมันมีอารมณ์ประมาณนี้นะครับ Y S Y X อย่างเงี้ยนะครับผมซึ่งแน่นอนอยู่แล้วครับว่ามันค่อนข้างจะแบบว่าละเอียดจริงๆถ้าพวกคุณพลาดหรือตัวอักษรอะไรมันแบบว่าตกหล่นหายไปนะครับมันจะกลายเป็นอย่างอื่นเลยนะครับมันจะกลายเป็นคนอื่นแทนนะครับแล้วเนื่องจากว่าไอ้อันเนี้ยนะครับมันไม่ใช่ระบบทำการตรวจสอบว่าไอ้คนนี้มันมีอยู่จริงหรือเปล่ามันไม่มีนะบอกไว้ก่อน โอเคนะครับข้อ2ก็คือไอ้เรื่องนี้นะครับเนื่องจากว่าถ้าพวกคุณนะครับทำการพิมพ์ชื่อเพื่อนของพวกคุณผิดแล้วคุณทำการส่งมอบไปให้แล้วนะครับผม มันจะมีเกิด2กรณีกรณีแรกก็คือ เป็น ID ที่มีคนเล่นอยู่จริงนะครับถ้าอันเนี้ยนะแล้วเขาทำการกด accept ไปก็ถือว่า เขาได้ไปเลยนะบอกไว้ก่อน แล้วอันที่2ก็คือไม่มีอยู่จริงนะครับแต่แน่นอนอยู่แล้วครับว่าถ้ามันในกรณีที่ไม่มีอยู่จริง มันจะทำการ ตีกลับนะครับผมแต่ว่าในกรณีแรกนะครับพวกคุณอย่าเพิ่งกลัวนะครับผมบอกไว้ก่อนครับว่าเวลาพวกคุณทำการส่งมอบอะไรให้ไปแล้วมันจะเหมือนอารมณ์เหมือนแบบว่าเราสามารถทำการตรวจสอบได้ว่าเพื่อนพวกคุณได้รับสินค้าที่คุณมอบให้แล้วนะครับผมแล้วคุณสามารถทำการยกเลิกการส่งมอบนี้ให้กับเพื่อนหรือที่คุณทำการพิมพ์ชื่อผิดไปได้นะครับอันนี้ไม่ต้องกลัวนะบอกไว้ก่อนก็มาที่ตรงนี้ได้เลยนะครับมาที่ตรงนี้อย่าลืมนะครับว่าการสะกดชื่อเนี่ยนะครับมันถ้าตัวเล็กตัวใหญ่นี่คุณต้องพิมพ์ให้ถูกต้องเลยนะบอกไว้ก่อนเพราะว่ามันละเอียดขนาดนั้นจริงๆนะครับผมอันนี้ Dead Shadow ในถูกต้องแล้วเรียบร้อยนะครับผมก็บายไปนะครับทีนี้มาถึงช่องทางการชำระเงินนะครับผมคืออันนี้แล้วแต่สะดวกพวกคุณเลยนะครับว่าพวกคุณจะไปทางไหนหรืออะไรยังไงมันจะมีช่องทางอีกช่องทางเลือกหนึ่งนะครับนั่นคือแถวตรงนี้นะครับผม อ้าวนะครับผมทีนี้นะครับผมก็จะเห็นได้ว่ามันมีทั้ง Tesco Alipay Alipay PayPal Amazon Pay True Money หรืออะไรพวกนี้ต่างๆต่างๆนานานะครับผมแน่นอนอยู่แล้วครับว่าไอ้ของพวกนี้แล้วแต่สะดวกพวกคุณถ้าพวกคุณมี credit card ก็สามารถใช้ได้นะครับผมหรือว่าถ้าใครมี ทำการพ่วงอะไรไว้นะครับก็สามารถทำการใช้จ่ายได้นั่นเองนะครับตามนั้นอันนี้ผมไม่ได้ จะต้องมาช่องทางอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่ามันถือว่าได้ว่าเป็นช่องทางเลือกหนึ่งในการชำระเงินโอเคตามนั้นไม่ว่าคุณจะเลือกไปทางไหนไม่ว่าจะเป็น True Money นะครับหรือว่าอะไรก็ตามแต่หรือ PayPal หรือบัตรเครดิตก็ตามแต่นะครับผมก็เมื่อคุณทำการชำระเงินแล้วนะครับผมมันก็จะลงประมาณนี้เรียบร้อยไปแล้วนะครับก็ทางนี้นะครับผมก็จะทำการ อย่าเพิ่งไปอะไรมากมายทีนี้นะครับก็ตอนนี้นะครับของขวัญของเราได้ทำการถูกส่งมอบไปให้กับเพื่อนของพวกคุณแล้วนะครับผมทีนี้เราอยากตรวจสอบได้ว่าเฮ้ยเพื่อนของเราเนี่ยมันจะได้รับหรือเปล่านะครับหรือว่าเราสามารถตรวจสอบสถานะอะไรอย่างเงี้ยได้ยังไงนะครับก็มาที่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมมาที่โปรไฟล์ตัวเองนะครับผม ก็อันนี้ก็ไม่ต้องอะไรมากมายนะครับผมเรามาดูที่ตรงคำว่า gift นะครับผม แทม ทีนี้พวกคุณเห็นไหมครับว่ามันจะมีอันนี้ครับอันนี้คือ gift for other player นะหรือว่าของขวัญที่เราทำการส่งมอบให้กับคนอื่นนะครับผม คืออันนี้นะครับนี่คือสถานะของเขานะครับผมก็ เนี่ยครับก็คือจะส่งมอบให้กับคนนี้แต่ว่าในกรณีที่พวกคุณเอ้ยชิบหายแล้วเอ้ยเขียนผิดว่าทำยังไงดีวะนะครับคุณก็สามารถทำการกดที่คำว่า set to other user ได้นะครับผมประมาณนี้แต่ว่าในกรณีที่บอกว่าเพื่อนบอกว่าเฮ้ยไม่กูไม่เอาแล้วว่ะขอโทษทีว่ะอะไรประมาณนี้พวกคุณก็สามารถทำการกดคำว่า credit to your account ได้ก็คือไอ้ตรงส่วน150 โกเนี่ยมันจะเข้าสู่ตัวของบัญชีพวกคุณเลยประมาณนี้นั่นเองนะครับผม ก็ แต่ทีนี้ในกรณีที่เพื่อนพวกคุณได้รับแล้วนะครับไอ้ตรงนี้จะหายไปนะครับดังนั้นก็ทำการแจ้งให้กับเพื่อนผมได้เลยนะครับผม โอเคตอนนี้ผมได้ทำการแจ้งไปแล้วนะครับผมทีนี้นะครับในฐานะ คนที่เป็นเพื่อนนะครับผมก็มาที่ตรง เข้าเว็บ War Thunder เข้ามานะครับแล้วก็มาที่โปรไฟล์แล้วก็มาที่คำว่า gift แล้วมันจะทำการขึ้นปรากฏตรงนี้ให้นะครับผมก็คือจะว่ามีคำว่า accept กับ refuse นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับก็คือ accept ก็คือยอมรับไอ้สิ่งนี้เข้าสู่ตัวบัญชีพวกคุณแต่ถ้าในกรณี refuse ก็คือทำการปฏิเสธแล้วก็ไอ้ตัวนี้จะกลับเข้าคืนสู่ตัวของเจ้าของผู้ซื้อมาให้ประมาณนี้นั่นเองนะครับผม ก็นั่นคือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะครับก็ ทีนี้นะครับมันเรื่องของเรื่องตรงที่ว่าไอ้ตรงส่วนนี้นะครับเพื่อนของพวกคุณนั้นจะไม่สามารถรับรู้ได้เลยว่ามีใครก็ตามแต่ส่งของขวัญมาให้คุณอยู่นะครับผมมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างแบบไม่รู้ว่าเฮ้ยเขาจะได้รับหรือเปล่าวะอะไรประมาณนี้นะครับดังนั้นนะครับ แนะนำว่าให้เพื่อนพวกคุณเนี่ยนะครับให้เป็นเพื่อนที่แบบว่าคุณคุยด้วยอยู่แล้วนะครับหรือว่าเป็นเพื่อนที่เล่นเกมด้วยกันอะไรประมาณนี้ที่สามารถติดต่อกันได้ไม่ว่าจะเป็นช่องทางของ Facebook หรือ Discord หรือ TeamSpeak ก็ตามแต่อะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมตามนั้น ก็หวังว่าจะคลิปนี้เนี่ยนะครับจะมีประโยชน์สำหรับหลายๆท่านนะครับก็หวังไว้ว่าอย่างนั้นจริงๆนะครับผมอันนี้ก็ถือได้ว่าเป็น วิธีการหนึ่งที่ผมว่า ไม่ค่อยมีคนมาสอนเท่าไหร่นะครับผมตามนั้น โอเคทุกท่านครับงั้นก็เจอกันคราวหน้าครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตเพียงเท่านี้สวัสดีครับ